สวัสดีจ้าทุกคน มาจ้าทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้มีข้าวสวยนะคะ แล้วก็ได้ปูนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋า ปูนึ่งแล้วก็น้ำพริกซีฟู้ดนะคะ ทุกคนจ๋า น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ วันนี้หยุดงานอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ช่วงนี้จะหยุดบ่อยหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้งานไม่ค่อยเยอะนะคะ งานไม่ยุ่งนะคะ ทุกคนจ๋า วันนี้หยุดแล้วก็พรุ่งนี้ทำงาน แล้วก็หยุดอีก 3 วันนะคะ ทุกคนจ๋า อาทิตย์หนึ่งก็คือทำงาน 5 วันเนาะ ทีนี้ก็หยุด 2 วันปกตินะคะ แต่ว่าทีนี้ก็คืองานไม่ค่อยยุ่ง ก็ได้หยุดอาทิตย์หนึ่งได้หยุด 3 วันนะคะ ทุกคนจ๋าเนาะ ก็ได้หยุดบ่อยก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ว่าก็เราก็จะได้ทำงานน้อยเนาะ ก็มีเวลาพักผ่อนเพิ่มหน่อย แต่ว่ามันก็อย่างว่าแหละเนาะ ทำงานตามแบบ ก็คือไม่ได้ทำ เราก็ได้เงินน้อยกว่าเก่านะคะ ทุกคนจ๋า โอเคจ้ะ มาจ้าทุกคน มากินด้วยกันนะคะ ทุกคน พูดมากแล้ว <laughs> พูดมากแล้ว อันนี้เป็นปูที่เหลือนะคะ ทุกคนจ๋า ดูเนี่ย แต่ก่อนนี้เอาไปต้มนะคะ ทีนี้น้ำเข้าไปข้างในนะคะ ทุกคนจ๋า ทีนี้นี่เคยไปต้มไว้ ปูตัวนี้ที่นี่เคยไปหานะคะ ทุกคนจ๋า ที่เคยไปหานานแล้วค่ะ ก็ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ก็เลยไม่อยากเก็บเอาไว้นานในช่องฟรีซนะคะ ก็เลยเอามากินเนาะ มีแค่สามตัวนะคะ ทุกคนจ๋า ก็ อันนี้เป็นตัวเล็กนะคะ ทุกคน อันนี้ตัวเล็กนะคะ อันนี้เป็นปูแดงนะคะ ปูเขาเรียกอะไร Stone crab นะคะ ทุกคนจ๋า เหมือนกับว่าปูหินเขาเรียกนะคะ ถ้าภาษาบ้านเราคล้ายๆว่าปูหินนะ ปูกระดองเขาแข็งนะคะ ทุกคนจ๋า เขาก็เลยเรียกว่าปูหินนะคะ ก็คือนี่ขัดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไม่ออกนะคะ ออกดำๆหน่อย มาจ้าทุกคน ข้าวเย็นหมดแล้ว ก็ไม่มีผักนะคะ วันนี้ก็กินซีฟู้ดนะคะ เนาะ มาจ้าทุกคนจ๋า น้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะทุกคน แกะง่ายเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคน ปูเขาไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมีมันไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะทุกคนนะ อ๋อ มีค่ะทุกคนจ๋า มาเด้อพี่น้อง ยังอร่อยอยู่ค่ะทุกคนจ๋า ไม่ถึงกับว่าแบบเก็บเอาไว้นานแล้วก็เนื้อเขาแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันไม่อร่อยอะ เนื้อไม่อร่อยอะค่ะทุกคนจ๋า ยังกินได้ ยังแบบกลิ่นของความสดยังอยู่อยู่ค่ะทุกคนจ๋า ไม่ถึงกับว่าเก็บไว้แล้ว เนื้อมันไม่อร่อยแล้วนะคะ ก็พอกินค่ะ ขออนุญาตไว้กระดองตรงนี้นะคะทุกคนนะ ตรงนี้น่าจะเป็นสมองเขาหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่มีผักนี่ก็เลยเอาข้าวมากินด้วยนะคะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวเลี่ยน เอาทุกคน เดี๋ยวแกะตรงนี้ออกก่อนนะคะ เรียกอะไรตรงฟองน้ำเขาค่ะ ดูค่ะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นตรงสมองน้ำมันเขานะคะทุกคน น้ำเต็มเลยนะคะทุกคนค่ะ ดีตัวนี้ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะทุกคนจ้ะ นานๆกินทีค่ะ ไม่ค่อยได้กินหรอก นี่ก็เลยเก็บไว้ ใช้เครื่องทุ่นแรงใช้ฟันอยู่แล้วนะคะทุกคน เนื้อเขาไม่แน่นแล้วค่ะทุกคนจ้ะ เนื้อเขาฝ่อแล้ว แต่ก็ยังกินได้ค่ะทุกคน ยังอร่อยอยู่ค่ะทุกคนจ๋า ไม่ฝ่อมาก โอเค ขี้เกียจทุบก็ต้องใช้ฟัน บางที่บางตรงนี้เนื้อยังแน่นอยู่เลยนะคะทุกคนจ้ะ หวาน เนื้อยังแซ่บอยู่ ดีนะไม่แข็งเหมือนแต่ก่อนค่ะทุกคน แต่ก่อนนี่แข็งนะ กระดองแข็ง แต่นี่แสดงว่านี่เอาไว้นาน <laughs> เอาไว้ในตู้เย็นในช่องฟรีซนานไป เดี๋ยวไม่รู้วันไหนว่าจะไปหาอีกค่ะทุกคนจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ก็เลยแบบไม่รู้ว่าปูเขาจะเนื้อหวานหรือเปล่านะ เนื้อค่ะทุกคน น้ำจิ้มอร่อยมาก เผ็ด กินแบบกองไว้เลยนะคะทุกคน ดูเนื้อค่ะทุกคน มาจ้ะทุกคนจ้ะ อร่อย อร่อยค่ะทุกคน นี่ว่านี่ขอตัวก่อนนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ เนาะ เดี๋ยวค่อยไปกินต่อจ้ะทุกคน โอเคนะคะทุกคนจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนจ้าที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน สุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า ไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ